ข้อที่3นะครับเป็นการโยนเหรียญบาท1เหรียญ3ครั้งโอ้โหตรงนี้นะครับโยนถึง3ครั้งเลยนะครับ มาเริ่มต้นนะครับเขียน แผนภาพต้นไม้นะครับเวลาเขียนให้ยึดครั้งเป็นหลักใช่ไหมครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครูเขียนครั้งไปเลยนะครับครั้งที่1นะครับ ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3เป็นแบบนี้นะ อันนี้ครั้งที่1นี่ครั้งที่2ครั้งที่3นักเรียนมาโยนกันเลยนะครั้งแรกเนี่ยครูถามว่าเหรียญ1เหรียญเนี่ยออกอะไรบ้าง แน่นอนออกหัว ใช่ไหม ออกหัว แล้วก็ออกอะไร แล้วก็ออกก้อยแบบนี้เขียนห่างๆกันนิดนึงก็ดีนะครับถัดมาโยนครั้งที่2นะครับโยนครั้งที่2ก็จะออกได้2แบบ ใช่ไหมครูเขียนโยงเส้นไปก่อน นะครับ ออกอะไรได้บ้าง ออกหัวกับออก ก้อย ครั้งที่3โยนอีกนะครับออกได้กี่แบบ ออกเพิ่มอีก2แบบแตกอีก2กิ่ง แบบนี้นะครับ อันนี้ได้อะไร ได้หัว ได้ก้อยอันนี้ได้หัว ได้ก้อยค่อยๆเขียนนะโอเคได้แล้วนะถัดมาเรากลับมาดูครั้งแรกใหม่ครั้งแรกที่ออกก้อยเวลาโยนครั้งที่2ก็จะต้องแตกออกเป็น2กิ่ง2กิ่งใช่ไหมก็คือกิ่งหัวกับกิ่งอะไร กับกิ่งก้อยนะครับก็จะมีหัวแล้วก็มี ก้อย โยนครั้งที่3นะครับทำเหมือนเดิมนะครับแตกไปอีก2แบบหัวกับก้อยนะครับ อันนี้หัวกับก้อยอันนี้ก็อะไรนักเรียนหัวกับก้อย เรียบร้อยนะครับมาดู sample space นิดหนึ่งเดี๋ยวเรา ดู sample space ตรงนี้นะ ตรงนี้ sample space ของเราออกอะไรบ้างนักเรียน ครูเขียนเลยแล้วกันนะที่เขียนลากโยงแล้วอันนี้ได้เป็นหัวหัวหัวนะครับ หัวหัวหัว แล้วก็หัวหัวก้อย หัว หัวก้อยอย่าดูเส้นผิดนะหัวก้อยหัวนะครับ หัว ก้อย หัวแล้วก็หัวก้อยก้อย หัวก้อย ก้อยถัดมามาดูนี่บ้างก้อยหัวหัวนะครับ ก้อยนะครับหัว หัวแล้วก็ก้อยหัวก้อย ก้อยหัว ก้อยนะครับแล้วก็ก้อยก้อยหัว ก้อยก้อยหัวสุดท้ายคือก้อยก้อยก้อย นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าโอ้โหได้หลายแบบเลยนะครับกี่แบบเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ได้8เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปคำตอบกันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปคำตอบกัน Sample space นะครับคืออะไร อันแรกได้เป็นหัวหัวหัวนะครับหัว หัวหัวเขียนติดกันแบบนี้เลย นะครับแล้วก็หัวหัวก้อย หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อยนะครับ ก้อยหัวหัว ก้อยหัว ก้อย ก้อยก้อย หัว ยาวจังเลยนักเรียนแล้วก็ ก้อยก้อยก้อย นะครับ ได้เป็นแบบนี้จำนวนของ sample space นะครับเท่ากับ8ตัวนี้ครูอยากให้นักเรียนจำไว้เลยนะครับนักเรียนโยนเหรียญนะครับ1เหรียญ3ครั้งจำนวน sample space คือ8เพราะเราจะเจอตรงนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับค่อนข้างบ่อยเลย นะครับ ได้คำตอบแล้วนะแต่ว่าตรงนี้ครูจะบอกว่าเวลาครูเอาไปใช้งานจริงๆหรือเวลาคิดจริงๆเนี่ยครูไม่ชอบคิดแบบนี้หรอกเพราะว่าอะไรนักเรียนจะเห็นว่ามันใช้เวลานานใช่ไหมมันใช้เวลานานเราก็จะสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งใช้เวลาเร็วกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็จะได้ผลลัพธ์เรียงตามนี้เป๊ะเลยนะครับนักเรียน มาดูวิธีการหาที่ครูจะสอนเพิ่มเข้าไปนะครับเวลานักเรียนเจอการโยนเหรียญใช่ไหม1เหรียญ3ครั้งซึ่งจะต้องเจอบ่อย นะครับซึ่งจะต้องเจอบ่อยนะครับให้นักเรียนเขียนมาเลยนะครับเขียนมาเลยวิธีการนะครับวิธีการนะ ครูขอเขียนครั้งก่อนละกันนะครั้งที่1นะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3วิธีการดูเลยนะนักเรียนเติมหัว4ก้อย4นับ1 2 3 4อันนี้หัว4ใช่ไหมก้อย4นะ1 2 3 4โอเคถัดมาเติมหัว2ก้อย2นะครับครูว่าเราเขียนห่างไปนะเพราะว่าถ้าเขียนห่างไปแล้วมันดูยากนิดนึงเราเลื่อนเข้ามาให้ชิดกันนะครับ เลื่อนเข้ามาให้ชิดกัน นี่ต่อหัว2ก้อย2นะหัว2ก้อย2 หัว 2 ก้อย 2 นะครับ สุดท้ายครูให้เดาต้องเป็นอะไรนะ หัวสลับกับก้อยใช่ไหมหัว 1 ก้อย 1 หัว ก้อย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 นะครับอ๋อแล้วว่าเราเขียนเอียงไปเยอะเลย เอาใหม่นะครับ อันนี้ก้อยนะ อันนี้หัว อันนี้ก้อย อันนี้หัว อันนี้ก้อย ก็ยังเอียงอยู่นิดนึงนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยเท่ากัน แต่โดยปกติครูไม่เขียนหรอกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เพราะว่าเวลาเขียนเห็นไหมมันจะห่างกัน มันดูแล้วมันไม่สวยเดี๋ยวเราลบนี่ออก นักเรียนจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ถ้าเราไม่เขียนเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันเลื่อนมาชิดกัน มันจะดูสวยงามกว่าใช่ไหม แบบนี้ นี่ตามนี้เลยนะครับ โอเคนักเรียนจะเห็นว่าเหมือนกันเป๊ะไหม เหมือนกันเลยนะ หัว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 ก้อยหัวก้อยหัวหัวก้อยก้อยก้อยหัวหัวก้อยหัวก้อยก้อยก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อยก้อยได้8วิธีเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยคราวหน้าครูจะใช้แบบนี้นะ ใช้แบบนี้นะ นะครับ อ่ะถัดมา ข้อที่4เนี่ยโอ้โหเห็นแล้ว มันเหมือนกับข้อตะกี้นี้เลยข้อตะกี้นี้อะไรนักเรียนโยนเหรียญ1เหรียญ3ครั้งอันนี้โยนเหรียญ3เหรียญ1ครั้งนักเรียน มันคล้ายกับตรงนี้เลย จะขอทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อความชัวร์นะครับเราอยากจะทำให้เรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูเลยนะครับ เราจะแบ่งเป็น3เหรียญใช่ไหม เหรียญที่1นะครับ เหรียญที่2แล้วก็เหรียญที่3อันนี้เป็น sample space นะครับ มาดูนะครับ เหรียญแรกนะครับโยนได้2โยนแล้วขึ้นได้2แบบนะครับก็คือขึ้นหัวกับขึ้นก้อยนะครับ โอเคมาดูที่เหรียญแรกกันนะครับโยนต่อนะครับไปเหรียญที่2ก็คือหัวกับก้อย ใช่ไหมถ้าเราโยนต่อนะครับ โยนไปเหรียญที่3ต่อ อันนี้ก็จะได้หัว ก้อย หัว ก้อยนะครับเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันครูเขียนเลยนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูสุดท้าย sample space หัวหัวหัวนะครับ แล้วก็หัวหัวก้อย หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อย ก้อยหัวหัว ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัว สุดท้ายก็คือก้อยก้อยก้อย นะครับ แบบนี้นะ โอเค อดทนนิดนึงนะครับ อดทนนิดนึงนะครับ ครูมีความเห็นว่านักเรียนฝึกเขียนแค่ครั้งเดียวพอนะครับ เพราะว่าถ้าเขียนเยอะๆนักเรียนอาจจะเบื่อได้นะครับ แต่ต้องพยายามเข้าใจนะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ว่าเรากำลังเขียนอะไรอยู่ ไม่ใช่ฝึกเขียนไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเรากำลังเขียนอะไรอยู่ ถ้านักเรียนเข้าใจนะครับ ครูแนะนำว่าเขียนครั้งเดียวพอ เพราะว่ามันไม่ได้ยากเกินไปเลยนะ นักเรียนทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากนะ แต่ขึ้นม.ปลายเดี๋ยวก็จะเจอตรงเนี้ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาดู sample space กันนะครับ sample space sample space คือ นะครับ หัวหัวหัว หัวหัว หัว แล้วก็หัวหัวก้อย หัวหัวก้อย แล้วก็ก้อยหัว หัวก้อยหัวหัวก้อยหัว อย่าดูผิดนะ <laughs> ดูผิดนี่เขียนผิดเลยนะครับ แล้วก็ หัวก้อยก้อยนะครับ ก้อย หัวหัว แต่ถ้ามีเยอะๆก็ตาลายเหมือนกันนะครับ นักเรียน หัวก้อยหัว ช่วยเช็คกันด้วยนะ เผื่อว่าเราเขียนกระโดดเขียนข้ามเขียนขาดไปนะครับ ก้อยก้อยหัว แล้วก็ ก้อยก้อยก้อยนะครับ นับต้องได้8นะ 1 2 3 4 5 6 7 8ครบจะมีหัวหัวหัว หัวหัวก้อย หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อย ก้อยหัวหัว ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัว ก้อยก้อยก้อยนะครับ สรุปจำนวนของ sample space นะครับ เท่ากับ8 โอเคนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ครูอยากจะให้ดูนะครับ นักเรียนคิดว่าข้อ 3 กับข้อ 4 เนี่ยเหมือนกันไหม เหมือนกันเป๊ะเลย ถูกป่ะ เนี่ยเรียงตามกันมา pattern เดียวกันหมดเลยนะครับ แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ หมายความว่าในครั้งหน้านะครับ ถ้าเราเจอโยนเหรียญบาท 1 เหรียญ3 ครั้ง กับโยนเหรียญบาท 3 เหรียญ1 ครั้ง เราบอกได้ทันทีว่า ผลลัพธ์หรือ sample space ที่ออกมาเหมือนกันเป๊ะเลยจำนวนของ sample space ก็ต้องเท่ากับ 8 นักเรียนจำเลข 8 ดีๆนะ เพราะเราจะเจอบ่อยนะครับ แต่นะครับ ถ้าคราวหน้าเราไม่เขียนแบบนี้ละ วุ่นวายแล้วมันยากนะครับ ครูจะเขียนแบบนี้เลย เขียนแบบนี้เลยนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขียนแบบนี้คืออะไรนะ หัว 4 ก้อย 4 หัว 2 ก้อย 2 หัว 1 ก้อย 1 สลับกันไปนะครับ โอเคนะครับ ลองค่อยๆเขียนดูนะครับสำหรับตรงนี้